เฮ้ยโดดลงจะไม่แฮกมุมนั้นอีกแหละแม่ง มุมลึกอะเวลาทำมายิงมันชอบหลุดนะตอนแรกยิงไปปึ้งแต่คิดว่ามันไม่หลุดแล้วยิงต่อยิงต่อยิง
มุมไหนวะพี่ที่แฮกแล้วหลุดอะ
มุมจากห้องไม้ยิงไปขวาเอะขวาลึกเอะ
อ๋อ
หลุดประจำเลยทุกครั้งที่เล่นอะ
All right, let's move out.
หลังต้องยิงอะให้เจ็บพอ
ยาวเหมือนจะมานะ
เอาจะหลุดไหมเนี่ย
นัดแรกก็มา
เพื่อนเข้าแล้ว เพื่อนเข้าไปแล้ว คุมห้องไม้ไปเลย
ยะกองสามสองตัว
เอาโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
กองสาม
โคตรแม่นเลยกู
ใช่ปะ
โอ้โคตรแม่นเลยกู
โอ้โห โปแล้วเนี่ยโปแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงมั่วๆยังโดนนะสองตัว
Okay, let's go.
ย่องไปเปิดโปรมา เปิด ขึ้นห้องไม้หน่อย ระเบิดเดี๋ยวเพิ่งเข้านะ โอ้เข้าเลย ห้องไม้
เข้าหลุมแล้ว อยู่ไหนโอ้
นี่ ยิงหัวแม่งเลย
Okay, let's go.
แอลมีตัวนะ
Headshot.
โอ้ยของกู ยิงครับให้หน่อยระเบิดระเบิดอย่าเพิ่งเข้า
ดันไปดิดันไปดิ
ทันแล้ว เอา ไกลพี่ไปเลยทันขนาดนี้ เอาไอ้เหี้ย
โอ้หลัง ให้มันหลบอยู่ที่ถังเขียวอ่ะ
Bomb has been planted.
เอาได้
เฮ้ย
ยังไม่ได้ยิงเลยสัตว์ให้กูวางบ้างก็ได้
<laughs>
เอาได้เอาได้
Okay, let's go.
แค้นเมื่อกี้มันลุมเรา
ลงกัน กลางมีตัวโอ้ยเหี้ยแม่งมาเมาแม่งสะบัดพอดี ไปเป็นว่ายิงตาม มันหมุนอะ
แน่ไอ้เหี้ยไม่ยิงตัวหน้ายิงกูอีก
อ้าวกูยิงเล่นๆให้มันดูเท่แบบเผื่อมันโดน
มันพิมพ์บอกเพื่อนมาแล้วห้องเอลอ่ะ
เชื่อมมีตัว
เห็น
อืม โหวิ่งกลับบ้านไปแล้ว
โอ้โหห้องไม้ โอ้โห พี่ยิวตายด้วยดิให้มันเท่ๆมั่ง ให้มันหล่อเลยอะ
เฮ้ย ยัดแค่อึ้งช็อตเนี้ย มันโดนหัว โดนได้ไงวะ
Okay, let's go.
<laughs> โดนได้ไงวะ เอาใหม่
เล่นบอลแข่งกี่โมง
แล้วไม่มี
ถังเขียว
ไปเลยมัด
โดนระเบิดแล้ว
ทำระเบิด ทาง ยังไม่ผีเอเข้าแล้ว วางเลย เอ้าโดนจากไหนอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ในเอ อะไรวะเสาเอียงสองหนึ่งตัวนึงอันนี้อยู่ในเอตัวนึงสองสองอันนี้อยู่ในเออยู่เออยู่เอ อยู่หน้าเอหน้าเออ้าย
โอ้โหไอสัตว์กลัวไม่ได้ไง
เวฟเกือบตาย
โดดอย่างเร็วเลย บอกพี่บอก
All right, let's move out.
ไอ้เหี้ย เอเข้าแม่งเมื่อกี้ไม่มีใครเช็คกันเลยสองคนเข้าไป
เลือกเกี่ยวรถกู
เชื่อมตัดตัวหนึ่งอย่ายิงถังแดงนะ เชื่อมตัดตัวหนึ่งยังไม่ตายเออนั่นแหละ ปาระเบิดอ๋อเหี้ยปาระเบิดยิงติด
เอาเลยเอาเลย
ปาขึ้นห้องเอปุ๊บ นี่ยังไม่มีใครโดนเลย ปาเท่ๆหน่อย
ห้องไม้ พี่คิวขึ้นห้องไม้เลย
วางขึ้นแล้วมันอยู่ห้องไม้นะ มายิงตรงนี้ดีกว่าวางดิ
ห้องไม้ประมาณ10ตัวได้
ต้อมวาง
เฮ้ยโอ้โหไม่มีใครช่วย
ไม่วางอ่ะ
นั่นไงสัตว์ตายจ้าหน้าห้องไม้อะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่โซเต็ป นี่กระโดดทีนึง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
วางก็ได้วะไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่เท่ แล้วมันแอบลึกข้างในวะ
Bomb has been planted.
อยู่B2เลย
บุ้มมาช่วยหน่อยดิจะตายอยู่แล้วนะสาหัส โห อย่ามาวะโอ้ โห
Double kill. Red team win.
เอาของกูไปแดก